สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ trick ดีๆอีกเช่นเคยจากลิตเติ้ลนะคะ วันนี้นะคะ trick ที่ลิตเติ้ลจะมาแนะนำทุกคนก็คือปรับวิธีการคิดยังไงให้มีความสุขมากขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ trick ที่ลิตเติ้ลสรุปมาจากพอดแคสต์ที่มีชื่อว่า five minutes ก็คือวิธีแรกก็คือการตัดสินใจค่ะ การตัดสินใจว่าอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ต้องปล่อยให้มันผ่านไปนะคะ บางคนนะคะมีความทุกข์ก็คือการที่เราไม่ยอมปล่อยวางเรื่องราวในอดีตนั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะเขาพูดว่าอย่าพยายามต้องเป็นคนที่ถูกตลอดเวลาค่ะทุกคน เราเป็นคนที่ผิดบ้าง รับฟังคนอื่นบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นผู้ฟังที่ดีขึ้นค่ะ คล้ายกับข้อเมื่อกี้เลย และข้อต่อไปนะคะก็เขาก็พูดว่าให้ใช้ชีวิตให้มัน balance มากขึ้น ใช้ชีวิตให้มันสมดุลกับทุกๆอย่างนะคะ ต่อมานะคะเขาพูดว่าหยุดความคิดฟุ้งซ่านค่ะ ซึ่งการปล่อยวางนะคะ คือการหยุดความคิดฟุ้งซ่านได้เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ การควบคุมอารมณ์ค่ะ การที่เราควบคุมอารมณ์ทำให้อารมณ์เราเนี่ยสมดุลจะทำให้เรามีการจัดการตัวเองได้ดียิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ที่ของลิตเติ้ลนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบาย